สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปแบบ Pick a Card นะคะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือ คุณนะคะจะมีโอกาสได้แฟนเป็นชาวต่างชาติไหมอ่าก็สำหรับใครนะจ๊ะที่ มีความรู้สึกมีความคิดที่แบบว่าอยากจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะเราเราจะมาดูกันในวันนี้นะคะ ว่าคุณมีโอกาสจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติไหมก็เหมือนเดิมจ้ะมีไพ่ทั้งหมดสามกองสามสำรับให้ได้เลือกกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ซ้ายมือนะคะเป็นกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามค่ะ ให้เลือกไพ่ที่คิดว่าดึงดูดเรามากที่สุดได้เลย โอเค อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะสำรับแรกนะคะสำรับนี้มาดูกันเลย คุณมีโอกาสจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติไหมโอ้โห อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะจ๊ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะมีค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้แฟนที่มีความแตกต่างกันนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติหรือว่าการนับถือศาสนาแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะ การใช้ชีวิตแน่นอนคุณจะต้องได้แฟนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ แล้วคนคนนั้นก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ อาจจะมาเจอกัน เพราะในเพราะด้วยการงานอะไรแบบนี้นะคะ คือคนนั้นอาจจะต้องเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ปะกันได้เจอกันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ มีโอกาสได้เจอกันจากการงานนะคะแล้วก็อาจจะมีอายุมากกว่าคุณด้วยจ้าเพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคุณมีโอกาสจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติจ้าอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สองนะคะไป มาจ้าคนที่เลือกกองที่สองสำรับนี้นะคะ มาดูเลยคุณมีโอกาสจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติไหมสำหรับคนกองที่สองนะคะเอ่อจริงๆแล้วนะคะ พื้นดวงหรือดวงชะตาคุณอาจจะไม่เอ่อไม่เหมาะที่จะมีแฟนเป็นคนต่างชาติถ้ามีแล้วนะคะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็ให้เสียอกเสียใจกันไปอะไรแบบนี้ก็ตามแต่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สองนะคะ โอกาสถือว่าน้อยนะคะ ที่จะมีแฟนต่างชาตินะเพราะว่า เอ่ออาจจะพอมีแล้วว่าอาจจะไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสมพงกันอะไรแบบนี้เท่าไหร่หนึ่งมีเรื่องให้เอ่อขัดอกขัดใจกันมีเรื่องทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสน้อยน้อยมากๆที่จะมีแฟนเป็นคนต่างชาติค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองแต่ใดๆก็คือไม่อินไม่ซีเรียสนะจ๊ะเราก็มาดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโนจนกว่าจะได้เช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ก็ดูขำๆแล้วกันขำๆอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้จ้าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สามเลยค่ะป้าย มาจากคนที่เลือกกองที่สามนะคะสำหรับนี้นะ มาดูกันเลยคุณมีโอกาสจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติมาอาจต้องขอบอกเลยนะคะว่ามีค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้แฟนเป็นคนต่างชาตินะคะ อาจจะรู้จักกันเพราะว่าเดินทางคุณอาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าเจอกันทางโซเชียลอะไรแบบนี้เป็นต้นแอปเอิบหาคู่อะไรแบบนี้ก็ตามแต่นะคะ ทางโซเชียล อ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยว่าคนกองที่สามนะคุณก็มีโอกาสนะคะที่จะได้แฟนเป็นคนต่างชาตินั่นเองจ้ะแต่อันเนี้ยขอแนะนำนิดนึงถ้าเกิดว่าใครนะคะคุยกันในแอปหาคู่หรืออะไรเงี้ยแล้วยังไม่เคยเจอหน้าเจอตานะคะก็ให้ระวังไว้ด้วยเช่นกันเพราะว่าอาจจะเจอสแกมเมอร์อะไรแบบนี้ด้วยเสี่ยงนะคะเสี่ยงเสี่ยงต่อการที่จะเจอพวกที่แบบว่าเข้ามาหลอกลวงอะไรคุณแบบนี้ก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีๆดวงชะตามีเกณฑ์ได้อยู่แล้วที่ที่จะมีแฟนต่างชาติแต่ว่าต้องให้ดูดีๆนะคะดูดีๆสำหรับคนกองที่สามจ้า